ข่าวล่าสุด ส่งเสริมคนดีปกครองบ้านเมือง รัชกาลที่สิบ โปรดเกล้า อัญเชิญพระบรมราโชวาท รัชกาลที่เก้า ให้ประชาชนตระหนัก น้อมนำปฏิบัติ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ได้เผยแพร่ประกาศสำนักพระราชวัง มีรายละเอียดว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เลขาธิการพระราชวัง อัญเชิญพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานไว้ ในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่หก ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ความตอนหนึ่งว่า ขอให้ทราบถึงสิ่งสำคัญในการปกครองไว้ว่า ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความเป็นปกติสุขเรียบร้อย จึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ทั้งนี้ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนในชาติ ตลอดจนข้าราชการทุกหมู่เหล่า ทั้งข้าราชการพลเรือน ทหารและตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ และบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน ได้ทบทวนและตระหนักถึงพระบรมราโชวาท ที่ได้พระราชทานไว้ ด้วยทรงมีความห่วงใยในความมั่นคงของประเทศชาติ ความรู้สึกและความสุขของประชาชน จึงได้พระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นการเตือนสติ ให้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความสมัครสมานสามัคคี ความมั่นคงของชาติบ้านเมือง และความสุขของประชาชน เป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า ที่ทรงรักและทรงห่วงใยในชาติบ้านเมือง และประชาชนมาโดยตลอด จึงประกาศให้ทราบ สำนักพระราชวัง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สื่อนอกตีข่าว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ เสด็จร่วมงานแต่งลูกสาวทักษิณ สื่อต่างประเทศหลายสำนักให้ความสนใจที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จร่วมงานแต่งงานของอุ๊งอิ๊ง หรือแพทองธารชินวัตร ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมโรสวูด ฮ่องกง ในเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ แปด ปีของไทย สื่อต่างประเทศรายงานข่าวพิธีฉลองมงคลสมรสของอุ๊งอิ๊ง หรือแพทองธารชินวัตร บุตรคนที่สามของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร และปอหรือปิฎกสุขสวัสดิ์ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปร่วมงานด้วย สำนักข่าว Channel News Asia ของสิงคโปร์รายงานว่า ทักษิณได้บอกกับสื่อ เขามีความสุขมาก และตอบคำถามของสื่อที่มาดักรอหน้าโรงแรมว่า เขาไม่รู้ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ ขณะที่สำนักข่าว South China Morning Post ของฮ่องกงรายงานว่า ภายในงาน ทักษิณกล่าวติดตลกว่า จริงๆแล้ว ลูกสาวจะขอจัดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แต่โรงแรมบอกว่าไม่ว่าง เลยเป็นวันที่ ยี่สิบสอง หลังจากนั้นก็มีการประกาศวันเลือกตั้ง ว่าเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เราก็กลัวว่าถ้าจัดหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ห้องนี้คงจะไม่พอ เพราะว่าเราชนะแน่นอน ด้านสำนักข่าวนิเคอิของญี่ปุ่นมองว่า ทักษิณพยายามอาศัยความสัมพันธ์ อันแนบแน่นกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยหวังว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังรายงานว่าพรรคเพื่อไทยมีแนวโน้มที่จะได้ที่นั่งในรัฐสภามากที่สุด แต่ไม่มากพอจะได้เสียงข้างมาก แม้เพื่อไทยจะยังได้รับเสียงสนับสนุนจากของคนรากหญ้า ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่การแบ่งเขตใหม่ก็อาจส่งผลกระทบกับจำนวนที่นั่งสสด้วย ส่วนสำนักข่าว เดลี่เมล์ของอังกฤษรายงานว่าทักษิณได้ถวายการต้อนรับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติ จนสร้างความสับสนอลหม่านในการเมืองไทยมาก ถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่สมาชิกราชวงศ์ไทยมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง เพราะตามราชประเพณีแล้ว สถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องอยู่เหนือการเมือง ส่วนทางด้านสำนักข่าว The Washington Post ของสหรัฐ ตั้งข้อสังเกตว่าการจัดงานแต่งงานเพียงไม่กี่วันก่อนการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ แปด ปีของไทย เป็นเหมือนการส่งสัญญาณไม่ให้คนไทยลืมชื่อทักษิณชินวัตร นอกจากนี้ The Washington Post ยังระบุว่าการที่พรรคไทยรักษาชาติเสนอชื่อแคนดิเดตเช่นนั้น ถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ฉลาดสำหรับการปกป้องตัวเองจากการดำเนินคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมักใช้โจมตีฝ่ายของทักษิณ แต่แผนการนี้กลับกลายเป็นหายนะหลังมีพระราชโองการในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทักษิณกล่าวอวยพรลูกสาวลูกเขย ลั่น บนเวทีเลือกตั้งครั้งนี้ เราชนะแน่นอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ที่โรงแรมโรสวูด ฮ่องกง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในพิธีฉลองวิวาห์ของนางสาวแพทองธารชินวัตร หรืออุงอิง บุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กับคุณหญิงพจมานนาป้อมเพชร และนายปิฎกสุขสวัสดิ์ ในตอนหนึ่ง นายทักษิณขึ้นกล่าวอวยพร แก่บ่าวสาวเป็นภาษาอังกฤษ มีเนื้อหาระบุว่า พวกเราทั้งหมดต่างจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รักประเทศไทย รักครอบครัว คืนนี้รู้สึกยินดีมาก ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแสดงความยินดี ให้ลูกสาวและลูกเขยที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวด้วยกัน พวกเรายังคงผูกพันกับคนไทยทั้งประเทศ และขอให้ร่วมดื่มฉลองด้วยกัน จากนั้นแขกในงานปรบมือกึกก้อง โดยนายทักษิณได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอเวลาอีกนิดเพื่อกล่าวอวยพรเป็นภาษาไทย โดยกล่าวว่า ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน ซึ่งถือว่าเป็นงานสำคัญในชีวิตของตน เนื่องจากครอบครัวเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของพ่อแม่ เมื่อลูกสาวตัดสินใจจัดงานแต่งงานที่ต่างประเทศ ตนดีใจ แต่ก็เกรงใจคนไทยทั้งหลายที่ต้องเดินทางมา รู้สึกซึ้งใจเพื่อนๆ และผู้สนับสนุน นายทักษิณยังกล่าวอีกว่าเดิมลูกสาวจะจัดงานขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แต่โรงแรมไม่ว่าง จึงจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมแทน ต่อมามีการกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ซึ่งหากจัดเลือกตั้งตนเกรงว่าห้องจะไม่พอ เพราะเราชนะแน่นอน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังนายทักษิณกล่าวประโยคดังกล่าวจบ มีเสียงปรบมือและโห่ร้องกึกก้อง โดยนายทักษิณยังกล่าวต่อไปว่า ประเทศขณะนี้ขาดโอกาส ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะได้แสดงสิทธิเสรีภาพ โดยการออกไปเลือกตั้ง ขอบคุณทุกท่าน ที่เดินทางมาในงานวันนี้ ขอให้กลับไปใช้สิทธิ์ วันนี้มีความสุขมากที่ลูกสาวคนเล็ก ซึ่งใกล้ชิดที่สุดแต่งงาน ลูกสามคน ผมรักเท่ากัน แต่คนนี้ใกล้ชิดที่สุด เพราะโตมาในช่วงที่ตนเริ่มตั้งตัวได้แล้ว จึงมีเวลาให้ลูก วันนี้มีความสุขที่เห็นเขามีความสุข ดีใจที่ท่านทั้งหลายมาให้กำลังใจ นอกจากนี้ทักษิณยังกล่าวอีกว่า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนา เป็นวันแสดงประชาธิปไตยของประชาชน ประเทศไทยถูกริดรอนสิทธิ ขาดโอกาสมา ห้า ปี ถึงเวลาที่คนไทยอยากเห็นเสรีภาพ เชื่อว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ทุกคนคงบินกลับประเทศไทยเพื่อไปเลือกตั้ง ไม่มีใครอยากพลาดที่จะไม่ใช้สิทธิ์ เพราะมัน ห้า ปีแล้ว ขอบคุณทุกท่านมากที่เวลากระชั้นชิดยังอุตส่าห์มา จากนั้นนายทักษิณได้ลงจากเวทีไปนั่งข้างทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และเป็นการกล่าวขอบคุณโดยคู่บ่าวสาว ซึ่งนายทักษิณนั่งฟังและเช็ดน้ำตาอยู่หลายครั้ง ส่วนทางด้านของเว็บไซต์ South China Morning Post สื่อของฮ่องกง รายงานข่าวพิธีฉลองมงคลสมรสของอุงอิง หรือแพทองธารชินวัตร บุตรคนที่สามของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร และปอปิฎกสุขสวัสดิ์ พิธีกรดังกล่าวจัดขึ้นที่โรงแรมโรสวูด เขตบริหารพิเศษของฮ่องกง ช่วงค่ำวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีสมาชิกครอบครัวชินวัตรเข้าร่วมพิธี ทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ และอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งมาร่วมงานพร้อมกับไป สุภเสก อมรฉัตร ผู้เป็นบุตรชาย รวมไปถึงเอม พินทองทา บุตรคนที่สองของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ และสามี พงษ์ณัฐพงษ์ คุณากรวงศ์ สื่อฮ่องกงรายงานว่าการรักษาความปลอดภัยบริเวณโรงแรมที่จัดงานเป็นไปอย่างเข้มงวด กวดขัน เพราะในงานมีบุคคลสำคัญเข้าร่วมหลายราย โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งเดินทางมาฮ่องกงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ที่จัดขึ้นประจำปี ปรากฏตัวที่พิธีฉลองมงคลสมรสของแพทองธารและปิฎกในวันนี้ด้วย ส่วนเพจ เฟซบุ๊ก ของข่าวสดถ่ายทอดสดบรรยากาศภายในพิธีฉลองมงคลสมรสครั้งนี้ และช่วงที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณขึ้นกล่าวบนเวที ได้ระบุว่ารู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว ถือเป็นวันที่มีความสุขที่สุดนับตั้งแต่จากประเทศมา พร้อมทั้งขอบคุณทูลกระหม่อมหญิงที่ให้เกียรติมาร่วมอวยพรในงานแต่งครั้งนี้ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากทั่วโลกเพื่อร่วมงาน โดยกล่าวถึงอดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถาน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน Voice ที วี และข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ